สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเกษียณคลาส เป็นบทเรียนที่รวมเอาประสบการณ์และความรู้ จัดทำให้กับผู้สูงอายุ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ต้องรู้ ควรรู้และอยากรู้ บทเรียนนี้จะพาไปทำความเข้าใจความหมาย เข้าใจเรื่องงานจิตอาสาว่ามีความสำคัญกับผู้สูงอายุอย่างไร อาสาหมายถึงความเต็มใจ ความอยากทำซึ่งเป็นการริเริ่มจากตัวเราเองนะครับ ในที่2อาสาหมายถึงการก้าวพ้นตัวเองออกไปช่วยผู้อื่นนะครับ ออกไปช่วยสังคม ออกไปช่วยชุมชน เพราะฉะนั้นงานจิตอาสาในทุกรูปแบบนะครับ มันกระตุ้นให้เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราครับ ได้มีโอกาสขยับได้เคลื่อนไหว ไม่ได้อยู่นิ่งๆ อยู่ในบ้านอย่างเดียว งานจิตอาสาเนี่ยมันคืองานที่ก้าวพ้นตัวเอง ออกไปช่วยเหลือผู้อื่น ออกไปเจอคนอื่น ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็คือมันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่เหงา ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ